สวัสดีครับผมแน GinGubbGame นะครับ เกิดความผิดพลาดบางประการนะฮะ ก็คือผมใช้แอป Steel Series อัดนะครับ เสร็จแล้วก็มันอัดเฉพาะ ยี่สิบ นาทีสุดท้าย ทำให้เกมแรกหายไปอีกแล้ว แต่ไม่เป็นไรนะครับ วันนี้เรามาเจอกับทีมฝั่งตรงข้ามนะครับ ดีว่านะครับแอชฟิยาเมอร์ซี่แล้วก็ Moira นะครับ ในขณะที่ทีมผมเนี่ยมีซาเลียนะครับ มีผม Moira นะครับ แล้วก็มีแคสซิดี้จังได้แล้วก็ลูซิโอนะฮะ ตานี้นี่ผมบอกเลยนะฮะไอ แอชเนี่ยเก่งมากนะครับ เสร็จแล้วผมเลือก skill ว่าผิดนะครับ ประมาทไฟไปหน่อย โอ้โห ตานี้โคตรเหนื่อยนะฮะ แต่ว่าอันนี้ผมมาใช้ไอ Optimal Overflow อีกแล้วนะครับ น่าเสียดายนะครับ มันโดน nerf จนได้นะครับผม ผมมีความลับที่ผมไม่ได้บอกคนอื่นมาก่อนนะฮะ ก็คือ Optimal Overflow เนี่ย อ่า ตามคำอธิบายมันบอกว่าถ้าเรากดคลิกซ้ายใช่ไหมครับ เสร็จแล้วมันจะปล่อย orb ม่วงนะครับ มันจะปล่อย orb ออกไปนะครับ ใน Reduce Capacity Reduce Duration ก็คือปล่อย orb ออกไปฟรีนะครับผม ระยะเวลาน้อยลง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือผมปล่อย orb ไปแล้วเนี่ย จริงๆมันอยู่ประมาณแปดวินะฮะ แต่ว่า orb ของไอ้ Optimal Overflow ที่ออกไปเนี่ยจะออกไปเหลือมาสองวิกว่า แต่ความลับที่ไม่มีคนอื่นรู้ก่อนนั้นนี้ก็คือ มันออกไปเต็มแปดวิเลยครับ โกงโคตรนะฮะ อ่ะ ตอนนี้ก็โดน nerf จนได้นะฮะ ก็ผมกะจะเก็บไว้ใช้ยาวๆสักหน่อย แต่ไม่เป็นไรนะฮะ เราก็ปรับสไตล์การเล่นได้ไม่มีปัญหานะฮะ ซึ่งเกมนี้ผมก็เลยปรับไปเรียบร้อยนะฮะ ครับผมฮะ fight แรกเราชนะนะฮะ ครับผม โอ้ fight นี้มานะครับ โอ้โห ไฟโดนกันกระหน่ำเลยนะครับ ผมเห็นท่าไม่ดีซะแล้วนะฮะ อือหือ อือหือ ฟีย่ามันยิงสองนัดซ้อนนะฮะ โอเค ยิงแม่นมากใช่ไหมนะครับ มาดู replay กันดีกว่า โอเคครับ ไม่ได้ยิงผมนะฮะ <laughs> เล็งแคสซิดี้กับไอ้ลูซิโอผมอย่างดีนะครับ สองนัด แต่โดนผมสองนัดเลยตายไปนะฮะ ครับผมก็ไม่เป็นไรนะฮะ ซาเลีย ซาเลียโซโล่เอา โซโล่เอาอย่างนี้นี่คือเป็นอะไรที่ไม่ฉลาดที่สุดเลยนะฮะ ต่อให้คุณฆ่าได้สองตัวเราก็ยึดไม่ได้อยู่ดีนะฮะ เพราะมันอยู่กันเต็มเลยนะครับ ถ้าเป็นไม่ได้อย่าทำนะฮะ ไม่สิ ไม่ใช่เป็นไม่ได้สิ อย่าทำครับ ไม่งั้นโดนด่า เนี่ยผมเกือบจะพิมพ์ด่าแล้วแต่ก็ยั้งใจว่าไม่ต้องไม่ด่า ต้องไม่ด่า <laughs> นะครับ โอเค ตอนนี้ก็พกๆไปนะฮะ พยายามเก็บโซนไฟนะครับผมนี่ผมเคลียร์ออกนะ จริงๆนะครับเนี่ยผมน่าจะเอาไอ้ท่าเคลียร์ไฟมันตั้งแต่แรกแล้ว แอดตัวนี้มาเล่นไฟดีด้วยนะครับ นี่ผมหลบได้ อุ้ย ulti ดีว่าเว้ย โดนไหมโดนสองตัวนะครับ ตอนนี้คือรู้แล้วนะครับ เข้าไปไม่ได้นะฮะ แต่ผมขอลองพกๆหน่อยดูสิเผื่อได้อะไรนะครับ ไม่ได้นะฮะ หนีดีกว่า โอเคครับผมนะ regroup ใหม่นะฮะ รอ regroup ใหม่ อ้าวจังแล้วเราตายใช่อีกนะ เอาเข้าไป อือหือ ไฟมันโดนอีก แอดมันรู้นะฮะ แอดตัวนี้เก่ง อึด อึด อือหือ เนี่ย แอดมันเล่นดีนะครับ เนี่ย มีเมอร์ซี่คอย boost ด้วย เอ๊ะ พวกนี้มันรู้จังเว้ย นะครับ นี่ อ้าว ดีว่าเราไปตรงนู้นนะ แย่ละ เอาไงดีวะเนี่ย นะครับ ดีว่านี้เลือดครึ่งหลอด อืม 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 อยากข้ามจังเลยฮะ กลับไหม ไม่กลับ ผมก็ ulti ไปก่อนแล้วด้วย โอ้ไม่เป็นไร แอด ไอซาเลียเราฆ่าได้ โอเค เข้ามาด้านหลัง ขอหน่อย เมอร์ซี่ กดปล่อย orb อ้าผมกด orb ผิด orb ไม่ออก แล้วต้องกด E แล้วคลิกขวา นะฮะ โอเค แต่ไม่เป็นไร ยืนได้นะครับ อุ้ย จังแหละ จังแหละ จังแล้วเนี่ยผมฮิวรัวๆเลยฮิวรัวๆเลยนี่ครับโอ้โหมีดีว่าจีอยู่ข้างๆนะฮะกับไอแอดที่มีไอเมอร์ซี่ฮิวอยู่ตลอดเวลาผมก็ต้องเข้าไปยืนนะฮะไม่ยืนไม่ได้นะครับโอ้โหตอนนี้อือหือเมอร์ซี่มันเอ้ยจากนั้นจะตายแล้วโอเคบีนะครับนะ ใครใครมาเนี่ยลูซิโอมาแล้วนะครับจากนั้นตายแล้วไม่เป็นไรโอเคแลกกันนะฮะถือว่าแลก ดี พี เอส กันตามไปฆ่าเมอร์ซี่ได้ไหมขอไปฆ่าเมอร์ซี่ได้ไหมตามดีกว่าตามตามเมอร์ซี่ตายเหอะเมอร์ซี่เมอร์ซี่ตายไหมไม่ตายเออเมอร์ซี่ตายโอเคสายเดียทำดีนะครับโอเค อย่าตายนะอย่าตายไอ้ดีมากมันเข้าโอเคจับได้ดีนะครับหรือดีว่าตัวเดียวนะครับโอเคเน้นโอเคโหชาร์จซาเลียเยอะมากนะฮะตานี้ตานี้ซาเลียเดอะแบกนะฮะ เฮ้ยแต่ผมก็ทำได้ดีเว้ยนะฮะตานี้ได้ชนะมาได้นะฮะเนี่ยจริงๆต้องแพ้ด้วยนะฮะดูจากเงินเห็นไหมฮะเครดิตเราเนี่ยน้อยกว่าเขาสองร้อยนะฮะแต่ชนะมาได้เพราะผมนี่ขอเคลมเครดิตเต็มๆนะฮะ <coughs> โอ้ยโทษฮะพอดีเป็นหวัดนิดหน่อยนะครับอ่ะด่านต่อไปนะฮะฮานาโอกะนะฮะ ด่านนี้ค่อนข้างโล่งนะฮะผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ด่านนี้ดีว่าได้เปรียบ นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับลุยกันต่อ เฮ้ยนานจังเว้ยเฮ้ย Magic Editing เอาไม่ต้องไม่ต้องมาแล้ว นะนี่ผมเอา Deconstruction เหมือนเดิมนะมันยังเล่นได้อยู่ครับนะมันยังเล่นได้อยู่เนี่ยนะผมก็เลยมาดูอยู่เอาไงดีเนาะตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่ว่าลด heal มันดีกว่าไม่นอกพอดีว่ามีหลายจังหวะมากเลยที่แบบเกือบจะตายเกือบจะตายแล้วแต่ว่า ไม่ตายผมว่าลด heal มานะฮะตังเหลือ สามพัน กว่า โอเคของประมาณนี้นะครับเงินผม สองหมื่นสามพัน เงินแอด สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย โอ้โหคราวหลังนะฮะถ้าเจอแอดเล่นอย่างนี้ต้องเอาท่าเคลียร์ไฟมานะครับ ไม่เป็นไร อ่ะโอเคลุย ไปไปกันเถอะ มีลูซิโอนี่มันดีจริงๆนะฮะเนี่ยไปอย่างไปมาถึงอย่างไวแป๊บ นะครับผมได้ยินเสียงดีว่าซ้ายมือนะฮะนี่ผมเลยบอกเพื่อนดีว่าซ้ายมือนะครับนี่จีกันไปจีกันไปนะฮะปาไฟว่าโอ้โหไฟโดนรัวๆนะฮะนี่ลูซิโอเขาฮิวออนะฮะนี่ผมก็ฮิวเหมือนกันแย่แล้วปล่อยซาเลียนานไปหน่อยซาเลียโอ้โหซาเลีย ไม่เอาจริงๆนะฮะตรงไอ้ระเบียงตรงนั้นที่อยู่นะฮะ การที่โดดลงไปลงเบียงตรงกลางนี่เป็น worst case scenario เนี่ยนะฮะอย่าไปโดดนะฮะตรงนั้นคือแย่มาก ตอนนี้ผมโฟกัสเน้นฮิวนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนตายไม่คุ้มนะเออหืออือหือเอาใหญ่เอาใหญ่นี่ ไม่อะไรครับนี่แดกนี่จ่อๆไปนะฮะฟาร์มฟาร์มไปก่อน นะครับนี่ตอนนี้มีจังหวะปุ๊บผมเอาเลยแอดอ่าแอดโดนฆ่าไปนะฮะ แต่เขามีเมอร์ซี่นะฮะเขาชุบได้นะครับตอนจังหวะนี้เราต้องรีบรีบอัดนี่เขาชุบไปแล้วเห็นไหม นะครับโดนไฟอีกแล้วเพื่อนผมโดนไฟอย่างรัว แอด นะฮะเฮ้ยฆ่าได้ไปลุยโดนตายเถอะโอเค นะครับได้หนึ่ง โอ้โหถ้าเมื่อกี้ได้ดีว่านี่คือเรียบร้อยเลยนะฮะแต่ไม่เป็นไรไอ้ point นี้เราค่อนข้างมั่นใจว่าได้แล้วนะฮะเนี่ยโหรีบกลับมาช่วยยึดเลยเพราะคนอื่นไม่มาช่วยไปช่วยกันจะได้ไวๆนะฮะ อย่างต่ำต้องสักสามคนนะฮะจะจะได้ไวสุดนะฮะหนึ่งคนมันนานเกิน อย่ามาอย่ามาโอเคดีว่าเขาพกๆนะฮะไม่เป็นไร ไอ้อือหือฟรีไอ้ฟรีย่ายิงทางขวานะนี่ผมเห็นจังหวะเลย ulti เลยโดนเยอะสักคนได้ไหมสักคนได้ไหม ไม่ได้นะโอเคไม่เป็นไรให้เมอร์ซี่เขา ulti ได้นะครับถือว่า ulti ผมไม่เสียเปล่าบังคับเขานะครับฮิวฮิวฮิวซาเลียอย่าตายซาเลียโอเค ulti ดีซาบาเลียตรงกลาง ulti นั้นไม่เป็นไรนะครับหลบมาก่อนนิดนึงนะฮะอย่าตายค่ะโหบ๊อบบ๊อบมาเฮ้ยบ๊อบมาเว้ย เอาไงดีวะเออเมื่อไรเออถ้าพวกเราเคลียร์บ๊อบเสร็จเอ้ย เจ็บเจ็บซาเลียอย่าตายตายนี้ผมบอกเลยนะซาเลียเขาเดอะแบกผมต้องฮิวซาเลียรัวๆนะฮะผมอาจจะไม่ได้ฮิวตลอดแต่นะผมก็ผมผมผมก็โฟกัสเขาตอนที่เขาเลื่อนรถเยอะได้เอาวะเฮ้ยยึดได้แล้วยึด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 มีดีว่าอยู่ข้างบนระเบียงนะฮะไฟโอ้โหไฟมันโดนดีจริงๆเลยเว้ย เนี่ยเห็นมามามาดูทีหลังแล้วผมอยากเอาไอ้ท่าเคลียร์ไฟมามากเลยไฟแม่งโดนอย่างเยอะ เขารวยมากเลยนะฮะจากการที่ไฟเนี่ยคราวหลังผมต้องเอาไฟเอาท่าเคลียร์ไฟแล้วโอเคแต่ไม่เป็นไรตายเลยนะฮะโอเค point สองก็ได้มานะฮะโอเคอันนี้เรียบร้อยนะฮะไฟนี้เราค่อนข้างชนะขาด นะครับไม่มีปัญหาเท่าไหร่ โอเคไปไปดูตาสามกันรัวๆเร็วๆ go ครับตาที่สี่นะฮะโอเคอ่า เอาไงดีเนาะเนี่ยผมน่าจะเอาท่าเคลียร์ไฟตอนนี้ผมกำลัง experiment ใหม่อยู่นะครับผมซื้อ ไอ ที Tab Tommy Gun มานะครับซึ่ง ไอ ที Tab Tommy Gun นี้เนี่ยมันบอกไว้นะครับว่า หลังจากใช้ skill แล้วนะครับในระยะเวลาสามวิเนี่ยนะอ่าเราจะทำ damage จากอาวุธแรงขึ้นเท่ากับเลือด max ศัตรู หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับมี cooldown ศูนย์จุดสองห้า วิหมายความว่ายังไงหมายความว่าในระยะเวลาสามวิเนี่ยนะครับทุกๆ ศูนย์จุดสองห้า วิ การโจมตีหนึ่งครั้งจะแรงขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ฟังดูยากใช่ไหมฮะอ่ะไม่เป็นไรผมขออธิบายให้เข้าใจก่อนละกันใน ที แท็บ Tommy Gun นะฮะก็คือว่าถ้า ในหนึ่งวินั้นนะผมสามารถทำการโจมตีได้สี่ครั้งนะครับอาวุธไอผมจะตีแรงขึ้นเท่ากับ สี่เปอร์เซ็นต์ max เอช พี นะครับผมในหนึ่งวินั้นของศัตรูแล้วก็ผมจะทำเอาทำ damage ได้แรงอย่างนั้นเนี่ยสามวิใช่ไหมครับหมายความว่า maximum ที่ผมทำได้สูงสุดจาก ที แท็บ Tommy Gun เนี่ยก็คือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของเลือดครับ ดีว่ามันเนี่ยเลือดแปดร้อยนะฮะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็คือในการอัดสามวินะของผมถ้าผมกดคลิกเลเซอร์แช่ไปหลังจากใช้ skill เนี่ยผมทำ damage เข้าได้เก้าสิบหกครับ อธิบายแล้วโคตรยาวนะ <laughs> แต่ของดีผมบอกเลยของดีมากนะฮะเราไปลองไปซื้อกันนะฮะสำหรับตัวที่ทำ damage เลเซอร์และติ๊กไวๆนะฮะหรือว่าใช้ปืนกลใช้อะไรนี่คุ้มมากอ่ะโอเคมาลุยต่อนะฮะ ครับผมลุยด้านหน้าโอเคแอดเหมือนเดิมนะฮะไม่มีอะไรปาไฟนะฮะนี่ไอดีไอซาเลียผมเขาจะเล่นอย่างนี้ครับเพราะว่าเขาต้องไปเก็บชาร์จนะฮะเนี่ยชาร์จเยอะอึ๊บโอ้ยเจ็บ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 ไฟมันเจ็บเว้ย นะครับไอ้ดีว่าตัวนี้เนี่ยเขาอัพไอ้พุ่งชนลาวามานะฮะเสร็จแล้วเขาพุ่งชนทะลุปุ๊บทิ้งลาวาไปเราจะโดน damage ไปด้วยเลยเอ้ยแคสซิดี้เกือบตายนะฮะ นี่นะครับมีเสียงทางซ้ายอ่าซาเลียเราเก็บได้ เนี่ยดีว่าเขามาแกล้งๆเนี่ยมาแย่งแย่งพื้นที่ไปครับมาเนี่ยผมก็พยายามใส่ skill แล้วก็พยายามไล่อัดเขาอยู่นะนี่เห็นไหมครับทีสับทอมิกันมันแรงกว่าที่คิดนะแล้วพอเกาะเขาหมดปุ๊บเนี่ย damage เขาโดนอย่างแรง โอเคครับ fight แรกชิวๆนะฮะซาเลียเดอะแบก <laughs> อ้าวอ้าว อะไรเขาหายฟิย่าเขาหลุดนะฮะอ่ะก็หลุดจะถือว่าเอาเปรียบเขาไหมก็ผมก็เคยโดนนะฮะที่ฝั่งผมหลุดเหมือนกันหรือแม้กระทั่งผมหลุดเองเอาเป็นว่าเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติของเกมแล้วกันนะฮะถ้าเจอก็ต้องรับรับไปนะครับทำอะไรไม่ได้ เอ้ยเอ้ย damage น้อยไปว้ายผมจริงเมื่อกี้เนี่ย เจอไอ้ micro missile เขาของ skill ของดีว่าอัดไปเนี่ยเลือดเลือดลดค่อนข้างเยอะจริงๆผมก็จะถอยนะฮะเมื่อกี้ นะผมตายอย่างนี้หลายรอบแล้วอ่ะโอเคฟิยาวกลับมาแล้ว นะฮะอ่ะรีบวิ่งรีบวิ่งรีบวิ่ง นะครับถ้าครั้งนี้เอ้ยกลัวนะครับอันนี้ถ้าให้หลบได้ให้หลบนะฮะเพราะว่ามันจะมีดีว่าบางคนเนี่ยเขาเล่นสายไอ้ระเบิดตัวเองนะฮะเสร็จแล้วเขาซื้อของมาที่บอกว่าระเบิดจะเล่นไกลขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าอยู่บนอากาศนะฮะถ้าผมไปอยู่ใกล้ๆตายก็ได้ใครไม่รู้นี่ปาระเบิดไปแล้วอ้าเจ็บเจ็บ เนี่ยผมก็ไม่ยอมใช้ฮีลนะเนี่ยตายไปเลย อย่างเศร้าเนี่ย เนี่ยครับเนี่ยโอ้ผมเราโคตรเศร้าเลยแม่เจ้านะฮะ ไม่เป็นไรเราไม่จ่อยนะฮะ we go again นะฮะเอาใหม่ ตอนนี้ดีว่าอบิวเราใหญ่เลยเว้ยซาเลียอยู่ไหนวะซาเลียไม่ไล่มันหน่อยวะ เนี่ยดูสิไปอย่างไปอย่างเร็วลื่นไหวโอ้ยมันยังอยู่กับไอ้นั่นผมต้องช่วยละไม่ไหวละ อย่ามาหนีอย่ามาทำหนีตอนนี้แหมทำมาเป็นหนี โดนซะเถอะนี่ตัวแตกก็ตายไปซะแหม เอ๋แคสซิดี้เอาแขนนะมาฆ่าต่อจริงๆปล่อยผมคนเดียวก็ได้นะแต่ไม่เป็นไร นะครับ ซาเลียไหนวะลูซิโอเข้าไปเปรี้ยวตายนะฮะโอ้แต่รีบเข้าไปก่อนทำไมวะ โอเคฆ่าได้นะครับโอ้ยตอนนี้แคสซิดี้ก็เก่งกันเนี่ยเดี๋ยวผมรีบมารีบรีบมาหยุดเขาเลยไม่ครับไม่ให้เขาให้เขาไปไกลกว่าเรา นะครับดันดัน payload คู่นี้นะครับก็คือมันต้องทั้งดันทั้งหยุดนะฮะสนุกดีครับตอนแรกเล่นไม่ค่อยชินผมเกลียดด่านนี้มากเลยตอนหลังเล่นชินแล้วโหด่านนี้ dynamic มันเยอะเว้ย นะครับ มันไม่ใช่แค่ว่าเราชนะ fight เอ้ยตรงนี้ดีนะครับเนี่ยผมรีบขึ้นไปเก็บมาก่อนนี่เขาไม่ค่อยโฟกัสผมแฮะแต่ผมเดินลงมาแล้วนะไม่เป็นไรเดี๋ยวเคลียร์นี่ก่อนแตกอุ้มไม่ตายทันทีเว้ย ขอขึ้นไปไล่เขาหน่อยอืดขอขึ้นไปไล่เขาหน่อยแล้วกันนะแอดอย่ามองอย่ามองโอเคเก็บแอดได้นะฮะต่อมานะครับฟีย่าเลือดน้อยนะฟีย่านะฟีย่าฟีย่าฟีย่าไม่ตายเออ เงียบๆนะฮะเงียบๆโอเคอยู่กับซาเลียสองคนทำไงดีวะเรานำอยู่แป๊บหนึ่งเอออย่าอย่าตายเออตัวแตกเถอะแตกเถอะขอล็อกโอ้ยมันปาระเบิดยายโดนไหม ซาเลียโดนนะฮะเกือบตายนะฮะผมฮิวรัวๆเลยฮิวเออ ไม่น่าเลยผมนะฮะ เออแผล นะครับไม่เป็นไรเขาแค่ไข่แตกชิวๆนะชิวๆยังเล่นได้อยู่นะครับไปไปต่อด่านต่อไป go อ่า นะครับ ตาที่ห้านะฮะ ได้ power อันที่สาม ผมกำลังคิดอยู่เอาไงดีวะ เอาไงดีวะ ตอนนี้ผมกำลังคิดนะครับว่าถ้าผมเอาไอ้ท่านี้มาเนี่ย Ethereal Exerciser มาเนี่ย มันจะทำให้ผมมาดูด Biotic Energy เนี่ยก็คือเวลากด heal เนี่ยมันจะใช้หลอดใช่ไหมฮะ ใช้หลอด Moira heal เนี่ยมันมีจำกัดนะครับ ถ้าผมคลิกขวาเนี่ยมันก็จะเติมนะฮะ ถ้าผมอัพไอ้ท่านี้มาเนี่ยแล้วผมกด heal ที่หัวของศัตรูนะครับ หรือดีว่าที่กลางตัวเนี่ยผมจะดูดได้เร็วขึ้นร้อยร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ย ถ้าเป็นอย่างนี้มาเนี่ย ก็ไม่ต้องใช้ใช้ของที่กด shift เสร็จแล้วก็เติมหลอดเลยหรือเปล่าวะนะครับ ซึ่งของเนี่ยมันคืออันนี้ผมเอาให้ดูครับ ซึ่งของมันคือ alternative energy อันนี้นี่เองนะฮะ ครับ ก็พอเปลี่ยนของออกไปแล้วนะ ก็มาดูต่อดีกว่าว่าเอาอะไรต่อดีอ่าเนี่ยตอนนี้ผมซื้อของไปสองอันนะฮะ เน้นว่าเป็นไอเนี่ยเบิ่มเบิ่มเนี่ย Champion Kit กับ Nano Cola นะฮะ เพิ่ม สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์กับ ยี่สิบ เป็น ห้าสิบห้า แต่ผมก็คิด เอ๊ะหรือว่าเราจะเปลี่ยนไปเล่นของไอ้พวกเอาเป็นขวาทำ damage ธรรมดาดีวะ แต่ไม่เอา ผมคิดไปคิดมาไม่เอาดีกว่า เราเล่นสายบอลแรงก็บอลแรงไปนะฮะ ไหนๆผมก็อัพไอ้ที่กดคลิกซ้ายแช่แล้วได้บอลฟรีมานะฮะ ถ้าอย่างนั้นถ้าไม่เล่นสายนี้ไปก็เสียชาติเกิดเล่นสายนี้เปล่าๆอันนี้ดีป่าวะเนี่ยอันนี้ผมสองจิตสองใจหนักมากเลย <coughs> แต่สุดท้ายก็เอาอันนี้นะฮะ นะครับผมนี่นะฮะสิบวิเอาไงดีอ่ะเฮ้ยหรือผมเปลี่ยนของวะ ไม่น่านะ ไม่น่าเปลี่ยนจำได้ว่าไม่ได้เปลี่ยนนะฮะ เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนแล้วเว้ยครับมานะเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเนี่ยผมไปเช็คของเพื่อนเช็คอะไรหน่อยนะครับตายนี้เนี่ยค่อนข้างอ่าเราชนะเยอะแต่เราเสียเปรียบนะฮะเพราะว่าเราเครดิตเขาเยอะกว่าเยอะเลยเขารวยกว่าเยอะเลยนะเมอร์ซี่เนี่ยโหรวยกระฉูดมาก สี่หมื่นสามพัน นะฮะแต่ผมก็ไม่แพ้กันนะครับปล่อย skill ก่อนดีเสร็จแล้วก็ท็อปมิกันใส่โอ้ยเจ็บเว้ยเจ็บเว้ยแต่ไม่เป็นไรนะครับไม่ตายนะครับอ้ายตายจนได้ <laughs> โอ้ยตายแล้วข้ามข้ามข้ามไปต่ออ้าวเพื่อนผมตายนะฮะครับโอ้ตายนี้เหนื่อยฮะบอกเลยนะเออหือไฟก็แรงนะฮะเนี่ยแคสซี่ก็ตายไวไฟก็แรงดันมาเยอะแล้วโอ้ยเอาไงเนี่ยโอ้ไฟมันแรงจริงเว้ย <coughs> เนี่ยตอนนี้ผมอืดอะไรฮะหลบทันนะฮะเมื่อกี้ผมเอาตัวเข้าไปบังบ๊อบเองฮะผมไม่อยากให้บ๊อบเขาเข้ามาลึกนะฮะแต่บ๊อบจูเนียร์เขาตายไปแล้วเขาเล่นสายบ๊อบเออมันยิงแรงมากเลยนะฮะเนี่ยฮะมันยิงแรงไปเปล่าวะนะฮะเนี่ยผมสงสัยผมเลยมาดูเนี่ย <laughs> weapon weapon power เขาแรงมากเลยนะฮะไอฟีย่าตัวนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจนะฮะว่าไอ้คลิกขวาฟีย่าเป็น weapon หรือเป็น ability ฮะเอ้านะครับสู้ได้ไหมวันนี้เลือดเขียวหน่อยฮะผมตามเขาไม่ได้ซาเยียซาเลียเลือดหมดนะเยอะเออโดนนะแต่ไม่เป็นไรเรามีซาวบาเรียนะฮะดีว่าต้องตายดีว่าตายไหมตายปะวะไม่แน่ใจฮะไม่ตายนะฮะถ้าตายต้องมีตัวแปลกอือหือหมอนี่นี่ก็โอเคครับนี่ซาเลียเรานี่เดอะแบกขิงๆนะฮะซาเลียเพื่อนรักนะฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยตอนเลือกตาเลือกเลือกตัวเนี่ยไอซาเลียไอ ดีว่าเขาเลือกหลังสุดนะฮะแต่ว่าเขาก็กล้าเนอะนี่โดนรัวๆนะฮะ โอ้โห ตายเป็นน้ำนะฮะตายเป็นน้ำโอ้โหส่วนซาเลียผมนี่ก็วิ่งเข้าไปนี่อ้ายจะตายแล้ว นี่ผมไม่ได้ฮีลซาเลียบ่อยมากนะฮะแต่ผมพยายามพยายามฮีลจังหวะช็อตสำคัญนะฮะห้ามเขาตายเด็ดขาด ด่านนี้โอเคนำแล้วนะฮะ โอ้ยด่าน push นี่มันเหนื่อยเหนื่อยนะฮะ อ่ะ ปล่อยไปนะฮะ นี่เห็นนี่เห็นไหมฮะถ้าถ้าถ้ามันขึ้นไอ้ติ๊กที่แบบว่าแดงๆนั่นนะคือผมยิงหัวตอนนี้ผมดูแล้วอ่ะโอเคซาวบาเลียจิ๋วนะฮะอืดโอ้ยซาวบาเลียใหญ่โอ้โหลูซิโอตัวนี้ ulti ดีเหมือนกันผม ulti เอาคืนเว้ย มีใครโผล่หน้ามาไหมไม่มีเลยนะฮะเอาไงดีวะไปโผล่ดีไหมเนี่ยกลัวไอ้ฟีย่ามันยิงตายไอ้ ไอ้นั่นจะตายแล้ว นี่ผมกลับไปช่วยแคสซิดี้ทันนะฮะรอดนี่แคสซิดี้แคสซิดี้ thank you เลยนะครับผมไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรนะฮะโอ้โหแต่ฝั่งเราเก็บกันหลายคนจังแล้วอย่าเพิ่งตายบ๊อบอีกแล้วเหรอวะแม่งบ๊อบแม่งมาโคตรบ่อยนะฮะ เจ็บเว้ยไฟไม่ยังเจ็บนี่อือหืออือหือโดนไฟมีดีว่าอะไรเออ <laughs> อะไรจะขนาดนั้น นะฮะ ถ้าเขาแรงนะนี่ดูฮะ damage add หมื่นหนึ่งบ้าไปแล้วนะฮะ นี่ ต้องรีบไปนะฮะรีบไปรีบกันให้ได้สี่สิบเมตรนะฮะชนะ fight นี้ก็ได้แล้วครับนี่ผมฮีบอลเหลืองรัวๆนะฮะ เอ้ยฆ่าได้เว้ยอือหือโดนไฟ อือหือชุบมาอีกเอาฆ่าเมอร์ซี่ได้เฮ้ยคุ้มคุ้มคุ้มซ้ำเข้าเหลือหนึ่งบ๊อบมาบ๊อบมาอีกแล้วบ๊อบมาอีกอ้า อันนี้ผมเจอ ulti ฟีย่านะฮะ ulti ฟีย่าเขาเนี่ยไม่ได้แรงมากนะฮะแต่ว่ามันทำให้คนโดนใช้ skill ไม่ได้ผมเลยเน่าไปตามระเบียบนะฮะ เออผมเพิ่งเห็นแฮะว่าไอ อะไรอะ อะไรวะ sup อะไรตัวตัวอะไรวะ เออไอลูซิโอเราฮิวเยอะมากเลยฮิวไปหมื่นนึง โอ้โหฮิวโคตรเยอะฟีย่าตายเหอะฟีย่าตายเหอะ อ่ะฟีย่าไม่ตายนะฮะแต่ว่าเขาบินสูงไป overtime เลยจบนะฮะ โอเคถือว่าชนะ นะครับค่อนข้างเหนื่อยนะฮะ the แบกเนี่ยก็คือซาเลียนะฮะก็ไม่ต้องแบกทุกวันหรอกมันเหนื่อยนะฮะให้เพื่อนแบกมั่งดีกว่าเราเป็น teammate ที่ดีก็พอนี่นะฮะซาเลีย the แบกของเกมนี้โอ้โหฝั่งตรงข้ามเซาตี้นะฮะออกอย่างไว นะฮะอืดอ่ะอืดนี่โดนเยอะเนี่ยชิวนะฮะ ผมไม่เคยเล่นซาเลียในนี้เลยนะฮะ stadium เนี่ยผมไม่ชินเลยนะฮะเวลาเล่น stadium ของมันเยอะ นะครับอืด โอเคฮะก็ถ้ายังไงขอบคุณมากนะครับผมไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้โอเคสวัสดีครับ